ตรงไหน เธอชอบฉัน เธอแตกต่างตรงไหนให้เอาปากกามาวง เธอแตกต่าง The world คุณอาจจะเป็นคนที่พูดได้หลายภาษาหรือเปล่า หรือไม่ก็อาจจะมีความสนใจในเรื่องเชื้อชาติศาสนา วัฒนธรรมของต่างชาติต่างถิ่น อาจจะเป็นคนที่สนใจชอบท่องโลกอินเทอร์เน็ตหรือเปล่านะ ประมาณนั้นได้นะ ชอบศึกษาหาความรู้เป็นชอบดูข่าวรอบโลก ชอบสนใจเรื่อง สิ่งต่างๆที่มันอยู่ไกลตัวคุณที่มันไม่ใช่ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของคุณนะ ได้หมด ถ้าคุณบอกว่าโอ้ยหนูไม่เก่งภาษาเลยค่ะ หนูไม่ได้ไปไหน หนูอยู่แต่บ้านนะคะ คุณอาจจะเป็นคนท่องโลกพวกนี้ แล้วคุณอาจจะมีความสนใจ แล้วก็อาจจะชอบ เอ่อ เรื่องราวของต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้ว่า เออ เขา เขามี ประเพณีขนบธรรมเนียมอะไรอะไรแบบเนี้ย วัฒนธรรมยังไง ภาษายังไง เขาใช้ชีวิตยังไง กินอยู่แบบไหนอะไร อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่มีความรอบรู้ตรงนี้ นะ สิบไม้ เขาบอกว่าคุณทำงานหนักมาก นะ คุณเป็นคนที่ทำงานตลอดเวลา เขาอาจจะเห็นออกแนวบ้างานด้วยนะ สิบไม้มันขึ้นมานะ อืม เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำงานมาเป็นอันดับหนึ่ง Tower เขามองว่าคุณเจอปัญหา อะไรบางอย่างในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องงาน แบบช็อกช็อกแบบกระทันหันปุบปับฉับพลันจนต้องเกิดมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ นะ นี่คือสิ่งที่เขา เขามอง อืม เนี่ย เขามองว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับ ความรักความสัมพันธ์ก็ได้ หรือว่าอาจจะมีความเซ็งความเบื่อว่าต้องทำงานตลอดเวลาอาจจะมีการเบื่อ ในหน้าที่การงานของคุณอยู่ตอนนี้นะ สี่ถ้วยขึ้นมาแปดเหรียญ สี่ถ้วย เบื่อการทำงานเบื่อสายงานที่คุณทำอยู่ก็ได้นะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่ก็ตาม ตอนนี้เขามองว่าคุณแบบ อาจจะเป็นคนที่เบื่อง่าย เบื่ออะไรง่ายๆก็ได้นะ เอ่อ สิ่งที่คุณ <laughs> แตกต่าง คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบความจำเจก็ได้นะ แล้วเขามองว่าคุณ เออ คนอื่นเขาอาจจะทนอยู่อะไรเงี้ยนะ ในสถานการณ์ แต่คุณเป็นคนที่ไม่ ไม่ ไม่ คุณพร้อมที่จะแบบ ถ้าเกิดงานที่ไหนที่ฉันไม่ชอบ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ทำ นะ ถ้าจะทำก็ต้องใจรักอะไรอย่างนี้หรือเปล่า กองที่สอง อืม มันเห็นหน้าไพ่ไม่ครบใช่ไหมคะ อืม อืม Strength คุณเป็นคนที่แบบอดทน รอคอยเก่ง อดทนเก่งนะคะ รอสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน รองาน รอความสำเร็จ รอเป้าหมายในชีวิต รอเพื่อจะให้เกิดสิ่งดีๆ ที่มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปในในทิศทางที่ดี หรือรอการงานใหม่ๆ ได้หมด หรือเป็นการทำงานด้วยความอดทน อึดถึกทนนะคะ กองนี้ อืม ไม่ปิปากบ่นนะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วงานคุณ คุณโคตรจะเบื่อเลย คุณโคตรจะเบื่องานคุณเลย แฮง เออ Two of Swords คุณเป็นคนที่เข้าถึงยาก และคุณเป็นคนที่มีกำแพงเป็นของตัวเองนะคะ Two of Swords คุณเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ open นะคะ ไม่ได้ open ไม่ได้ open หมายถึงว่าไม่ได้เปิดรับทุกคนนะคะ คุณเป็นคนที่มีเส้นแบ่งที่ชัดเจนนะคะ ขีดเส้นใต้เอาไว้ไม่ให้เธอเข้ามาอะไรประมาณนี้ เออ ประมาณอย่างนั้น หมายถึงว่าไม่ ถ้าเกิดในช่วงเวลาที่คุณต้องทำงานหนักๆ หรือว่าหงุดหงิด คุณจะไม่มีเวลาที่จะคอนแทค หรือคุณจะไม่แยกเวลาไป ไปพูดคุย แม้กระทั่งเพื่อนคุณ คุณจะไม่มีเวลาให้ คุณ คุณจะใส่เต็มแม็กกับการทำงาน อืม และคุณก็อาจจะปิดกั้นผู้คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง ไม่ได้มีความสำคัญในชีวิตของคุณ หรือเข้ามาสร้างปัญหานี่ไง พอพูดถึงก็มาเลย คุณอาจจะเป็นคนที่เปิดใจยาก เพราะว่าผ่านเรื่องราวของความ ความ toxic ดราม่าในเรื่องความรัก การถูกหักหลัง การถูกแทงข้างหลัง การถูกกลายตกเป็นบุคคลที่สาม หรือคบซ้อนรักซ้อน หรือเขาอดีตคนของคุณเคยดึงความรักที่แบบไม่ดี เอ่ย เข้ามา ดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วทำให้ความรักของคุณน่ะ มัน มัน มันต้องพังลงอะไรเงี้ย เออ เขามองว่าคุณมี มี มี มีบาดแผลแล้ว พูดง่ายๆนะ มีบาดแผลนี่ไง แล้วเขาเลยอยากจะมาเยียวยา อยากมามอบความรักให้คุณ คนคนนี้เขามองเห็น คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แก่กว่าคุณ มีอายุมากกว่าคุณ หรือไม่ก็ตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต ค่อนข้างที่จะเป็น Emperor นี่เป็นต่างชาติได้ไหม ก็ได้นะ แต่จะเป็น แต่ก็ไม่อยากจะ เพราะว่ามันไม่มี เอ่อ มันไม่มี Chariot หรือมันไม่มี แต่มันมี The World ใช่ไหม เป็นได้ เป็นไปได้นะคะ เพราะมี The World ขึ้นมา ใบแรกที่คุณได้ เอ่อ น่าจะเป็นต่างชาตินะที่หลงรักคุณอยู่ ที่ชอบในตัวคุณ มองเห็นความแตกต่าง ความเป็นยูนิคนะคะ การเป็นคนที่แบบ ไม่ย่อท้อต่อปัญหา คุณ คุณจะทำมันจน จนกว่าคุณจะคิดว่ามัน ไปไม่ได้แล้วจริงๆ คุณจะทำอยู่นั่นแหละ คุณจะลอง คุณจะใช้เวลา ถึงได้มีไพ่สเตรงเกิดขึ้น ก็คือคุณเป็นคนที่มีความอดทนมากๆเลย เขามองว่า หายากนะคะ หายาก คนที่จะมีความอดทนทำในสิ่งที่ บางครั้งเขามองว่ามันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ในชีวิตคุณซะทีเดียว แต่คุณก็จะอดทน ทำมัน เพราะว่า คุณเป็นคนที่มีความพยายาม เออ กองเนี้ย คือพี่ออมมีความรู้สึกว่าได้พลังงานว่า คุณเป็นคนที่มีความพยายาม เป็นคนที่ไม่ไม่หยิบโยง เป็นคนที่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ต่อให้คุณเบื่อคุณเซ็งกับสถานการณ์หรืองานที่คุณทำอยู่ทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน รูทีนอะไรก็แล้วแต่ คุณจะมีความรู้สึกว่า เออ ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ทำแบบขอไปทีด้วยนะ คุณจะทำแบบ เหมือนมันเป็นหน้าที่ นะ เหมือนเป็นความรับผิดชอบ นะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ อาจจะมีตรงนี้ด้วยที่แตกต่างจากคนอื่น คุณเป็นคนมีความรับผิดชอบในตัวเองค่อนข้างสูง นะ ไม่ได้ไม่ได้ว่าเออเบื่องานนี้แล้วฉันทิ้งเลยฉันเทแล้วให้คนอื่นทำ นะ เดี๋ยวฉันไปงีบหลับก่อนอะไรเงี้ย ไม่ใช่คุณ คุณดูเป็นคนไม่ใช่แบบนั้นนะคะ และอาจจะมีความเป็นคนที่ถ้าถ้าคนที่มามา มาเลือกคนกองนี้นะ ถ้าไม่ใช่ตัวเขาก็จะเป็นตัวคุณที่เป็น Emperor ก็คือคุณอาจจะเป็นคนที่ มีอีโก้เป็นของตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความโฟกัสที่ตัวเอง ค่อนข้างที่จะอาจจะติดอาอาจจะติดมีอำนาจนิดๆนะ อาจจะเป็นผู้สั่งการ อาจจะเป็น คนที่ออกจะ หัวร้อนขี้หงุดหงิดง่ายหรือเปล่านะ ดื้อเอาแต่ใจตามภาษา Emperor นะ อืม ห้ามา เห็นไหม ห้าวอนขึ้นมาใบสุดท้ายนะคะ อ่ะ เปิดเกิน เปิดเกิน โทษที อ่ะ ครบแล้วนะคะ แต่เอามันเปิดเกินนะคะ เปิดเกินก็เกินหลุดมาหนึ่งใบ ก็คือ ห้าไม้ เขามองว่าคุณเป็นคนที่กล้าไฟมากเลย เขาบอกว่าถ้าเป็นเขาเขาอาจจะกลัว เขาอาจจะไม่กล้าพูด เขาอาจจะไม่กล้าทะเลาะ เขาอาจจะไม่กล้าคิดหรือว่าทำอะไรเหมือนคุณ ไม่กล้า action อะไรใดๆ แต่คุณนี่กล้าหมดเลยนะคะ อย่าง คล้ายๆ พลังงานคล้ายๆฉันเลย แต่ไม่น่าใช่นะ ในนี้ไม่น่าจะมีพี่ออม แต่บางเรื่องราวคล้ายๆ คล้ายๆนะคะ คล้ายๆ เหมือนกัน อืม ถ้าบอกอึดทนเนี่ยอาจจะใช่นะ เออ แล้วก็ อกหักเสียใจนี่ก็ใช่ค่ะ Tower เรื่องงานนี่ก็ใช่นะคะ <laughs> เฮ้ยมันจะใช่หมดหรือเปล่า แต่ Emperor นี่ไม่น่าใช่ เอ่อ เนี่ยนะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่อาจจะมี อาจจะมีคนที่ที่เป็นคู่แข่งของคุณนะ ในที่ทำงานหรือไม่ก็ในสายงานที่คุณทำอยู่อาจจะมีคู่แข่งเยอะ แล้วมันทำให้คุณเนี่ย ต้องไปรบราฆ่าฟันกับคู่แข่งเนาะ มีต่อปากต่อคำต่อกรกันอะไรเงี้ย แล้วเขาก็มองเห็นว่าโอ้โห คุณคุณแบบ คุณ คุณก็ไม่กลัวนะ ตัวคนเดียวคุณก็ไม่กลัวอะไรประมาณนั้น เขาอาจจะมองเห็นความใจเด็ดหรือความใจกล้าในตัวคุณที่คุณแตกต่างจาก จากคนอื่นที่เขาเคยพบเจอมาก็ได้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะ กล่องที่สองป่ะ คุณแตกต่าง